สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ ร้านหมูกระทะร้านอาหารริมโขงนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ใกล้ๆกับสะพานไทยลาว คือตรงข้ามก็จะเป็นสปปลาวนะคะพี่น้อง บรรยากาศดีมากวันนี้พาพ่อกับแม่ที่ชัยนาทนะคะ มาทำบุญด้วยแล้วก็มาชมบรรยากาศอีสานบ้านเฮาพร้อมนี่ ตอนนี้ก็ เป็นอ่าเป็นช่วงที่แบบโชคดีที่แบบว่าฝนบ่ตก เออเนาะ แต่ถ้าวันฝนตกนี่เว้ยเกมเลยได้นี่นะเออ
สำคัญแม่คือแบบ คือมันเหมือนเราได้มาแบบพักผ่อนด้วยแล้วก็ได้กินแบบอะไรอร่อยๆแล้วเป็น feel แบบแม่ผมชอบมากมันเป็นเหมือนแบบ เป็นคนเดินด้วยเหมือนตลาดคนเดินด้วย
ใช่เป็น เหมือนตลาดถนนคนเดินด้วยมีอาหารอย่างอื่นด้วยหลากหลายนะคะใครที่ผ่านไปผ่านมามุกดาหารก็แวะเวียนกันได้นะคะทุกคนเมื่อนี้ขอขอบ่หาเงินมือหนึ่ง ขอบ่หาเงินมือหนึ่งแบบว่าพักผ่อนแบบ ลูกน้องจนถามว่าวันนี้บ่ไลฟ์สดติบ่ขายของบ่เพราะปกติถ้ามือใดว่างก็คือจะขายของกันสินะก็เลยบอกว่าวันนี้ขอพัก ขอพักแบบรีแลกซ์สักวันหนึ่งอะไรอย่างนี้นะคะเดี๋ยวพี่เบียร์รบกวนถ่ายบรรยากาศไอ้ตรงโต๊ะข้างบนด้วยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวขอกระซิบเมื่อกี้นะคะ ว่าที่เจ้าบ่าวเขาชวนแยกโต๊ะเขาอยากนั่งเขาอยากนั่งแบบสองคน
โอ้ยไม่ใช่อันนั้นอันนั้นเก่งอะไร
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวดูข้างบนอันนั้นเขาบอกเขามีแซวบอกว่าพวกเธอมาสองคนเหรอเออ
ใช่ครับผมเป็นคนพูดเองเพราะว่าผมอยากอยู่แบบตรงนี้
อ่ะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างบนนะคะ
ไม่อร่อย
จะแยกบินเหรอคะข้างล่าง
ไม่เหม็นมาเร็วๆ
ระวังหมดนะคะแม่
ไม่มามาถึงมุกอยากให้ชิม เพราะมันเป็น signature ของตลาดตรงนี้
เป็นไงบ้างครับ
ไม่ ลองชิมครั้งแรกจะ ใครไก่กลม เนี่ยน่าจะเป็นส่วนที่มันอร่อยเอาดีๆจริงๆไม่โกหก
ข่าวดีเขาล่างเขาบอกว่าเขาแยกบินนะ
ไม่มีกลิ่นมันไม่เหม็น สวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี นิลุยนะคะวันนี้นะคะเราจะมาแกะของขวัญอ่าปีใหม่ สำหรับที่ทุกคนเอามาให้นะ
ส่งคนวันเกิด
โอ้ยโอ้ยเลื่อมเลื่อม
<laughs> ปีไม่ใส่ฉีกอันนี้
ของขวัญวันเกิด
วันเกิดค่ะมื้อนี้วันเกิดตัวเอง
ของขวัญวันเกิดค่ะชิ้นแรกนะคะจากเพื่อนสาวนะคะ จากแคทมี่นะคะ
ลุยวิสตอง ดัมเบลอันใหม่
เอามาให้ใส่เด้อวาซานพันวา อันนี้จากใคร อ๋อ จากครูโรงเรียน บ้านโคกอกหินเหล็กไฟขอบคุณนะคะขอบคุณ ทีมคุณครูโรงเรียนบ้านโคกอกหินเหล็กไฟนะคะ อันนี้ก็ กระเป๋าอันนี้จากน้องโบ กระเป๋าใบนี้จากน้องโบนะคะ อันนี้น้องก็บอกว่าใส่เด้อว่าสัน
เออผู้ใดมาเขาก็บอกใส่เบิดนั่นล่ะแต่ว่ามันบ่ฮอดรอบมันจะเคลียร์ <laughs> ถุงนี่ล่ะเป็นถุงเขาอันนี้ล่ะ
อันนี้เป็นถุงอะไรนี่ มันอยู่ในนี้เหรอ
เออที่จริงเขาก็ยื่นหาแล้วเขาก็หูดไว้
อ๋อมันมีเอียงมีแนวห้องเอียง
การชื่นเหรอ
มันเป็นถุงมันนั่นล่ะปกติ
การห้องกลหรือเปล่าให้มันเป็นเหลี่ยมน่ะกลมันเป็นทรงเหลี่ยมอยู่น่ะ
อ๋อ
อ่าแล้วก็สวยเลย
เอ้า สวยบ่อยากได้ของเขาดอก
เพื่อนก็บอกว่าใส่เด้อว่าซัน อันนี้ก็ของพี่ตุ๊กนะคะขอบคุณพี่ตุ๊กนะคะ ของขวัญวันเกิดของพี่ตุ๊ก อันนี้ของ
พี่เอ
เอเรจ้า นิยมเอากางเกง
สามสิบสองวะ
สามสิบยังเป็นตาก็เป็นตาหน่อยค่ะเนาะ
กับผู้ถามเจ้าของเจ้าของว่าสามสิบสอง
สองเอ็กซ์ แอล ได้ ได้
วันนั้นจำได้ไหมที่ว่าจะมาจัดฉากดอกไม้นะที่ถามว่าเอวเท่าไหร่นะ
เออ
พี่เอโทรมาอย่างคุณนายใส่บ่ได้
ขอ ของน้องเอขอบคุณน้องเอนะคะ ชอบกางเกงเนี่ยใส่ตลอด เพราะว่าตอนนี้เป็นสาวเราก็ใส่แต่กางเกงยีนนะ
เอ้อ อืม
อันนี้ของวินเนอร์นะคะของวินเนอร์ขอบคุณมากๆนะคะ
อืม บำรุงสายตา
ก็ อันนี้ของ มุงมิง ของมุงมิงนะคะขอบคุณมากๆค่ะ ก็อันนี้ของพี่หมีแล้วก็
พี่เหมียวหรือเปล่า
อ่าพี่เหมียว หมีกับเหมียวอุ้ยสีชมพู หมีกับเหมียวพุละโตนะคะ สีชมพูเลยพี่น้อง ขอบคุณมากๆนะคะพี่หมีกับ พี่เหมียวนะคะ พี่เหมียว อันนี้ ก็อุ้ยกระเป๋าเกรดอันนี้ของน้องเพลงพิมรดาจ้า
เอ้ยเพิ่นว่าแม่เพิ่นมักอันใหญ่ๆนะเพิ่นว่าซื้อใหญ่ๆมา
ดัมเบล
ใส่เด้อประสันลูกว่า
ใบที่สามกระเป๋า
สีไพ่พร้อมกันสามอันกระเป๋า
โอ้ยหาจังได๋เทื่อละสามอัน
เท่อันเดียวก็ยังหนักว่าสัน
กระเป๋าเกรดแม่มักใส่กระเป๋าเกรดเป็นกระซื้อกระเป๋าเกรดมาฝากแม่ โอ้ยหกพันเก้านะ ขอบคุณน้องเพลงนะคะ ต่อไป อันนี้ของ
ไอ้ตาบ่
น้องจีมันใส่ได้อยู่
อันนี้ของไพศาล
เขาต่อไปน้ำกันเขาต่อฮอคือกัน
สุขสันต์วันเกิดนะคะแม่ยุ้ยสุขภาพร่างกายแข็งแรงของน้องไม้วรัญญา
อืม
อันนี้ของน้องไม้วรัญญานะคะ
แสดงว่าในถุงรถน่าจะเป็นของไอตา
ได้หันไปข้างตา
นี่
Happy Birthday นะครับแม่ขอให้มีความสุขมากๆเร็วๆได้ผัวเร็วๆเฮ้ย
ไอตา นะ
เดี๋ยวค่อยสิ
ได้
ตา อันนี้ของน้องไม้นะคะเปิดของน้องไม้ก่อน อ๋อของน้องไม้เป็นเสื้ออุ้ยสวยสวย
สวยรี
เออได้ สวยขอบคุณน้องไม้นะคะ น้องไม้วรัญญา เบิ่งพี่น้องความเชียของมัน Happy Birthday นะครับแม่
อืม
ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยได้ผัวเร็วๆไซส์หกสิบสองไปเลยนะครับมันวะ
โห ไอตา
อ๋อเสือ เสือเสียไม่พอ นี่เกี่ยงจ้ะ อ๋อเลิศสวยมาก ขอบคุณน้องต้านะคะ แล้วก็เค้กวันเกิด จากใครบ้างเมื่อคืนนี่เยอะมากนะจากพี่หมวยพี่ขวัญ
แล้วก็มีเค้กจากทีมสจด้วย
เก๋คุง ฮะ
เค้กจากทีมสจอยู่ยังอยู่ในตู้
จากทีมสจแล้วก็ เยอะมากขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆสำหรับของขวัญแล้วก็เค้กแล้วก็สำหรับคนที่มาร่วมงานทุกคนนะคะ